นอะมา
มึงเนี่ยห้องเนี้ยเล่นได้ตั้ง114คน
ไหน ไหนเรา14คน
113คนแล้วเนี่ยเล่นได้ตั้งร้อย
<laughs> มึงบ้าไปแล้วหรือเปล่า
มึงเล่นได้
แล้ว
ตั้งร้อย
มึงเห็นนั่นว่าเดดพ่อมึงเดี๋ยวเข้า
มามามาไปเข้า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 
ขึ้นแล้ว ไปกันเลยเอาเราจะเอาทิ้งพ่อไว้
เออทิ้งพ่อไว้
แบบบ้านฉันหลังเดียวแบบท่ามกลางป่าอย่างเงี้ย
กด F เพื่อเป็นการเปิดไฟฉายอ๋อนี่ไงทำความสะอาดเก็บขยะ
เฮ้ยไม่มีหิวกับ energy ด้วยอะ
เออว่ะมันมีความหิวแล้วก็มีพลังงานด้วยนี่ว่ะอุ้ยประตูล็อกอะไรเหรออุ้ย
เพื่อรัก
เอลลี่นั่นเอลลี่หรือเปล่า <laughs> เอ้ยต่อไปเตรียมบะหมี่ให้พ่อ1 อันแล้วก็ของเราอีก3ถ้วย
ฉันดูเป็นคนแบบคนทำอาหารไปเลยเสร็จแล้ว
อุ้ย
อุ้ยเหี้ยไหมไอ้สัตว์
เส <laughs> ร็จได้ไงวะอ๋อเราต้องหยิบอันนี้มาก่อนเหรอหยิบ
เหี้ยแม่งไหม อิ่มแล้วอิ่มแล้วอิ่มแล้วนี่ไง
อีกล้องแดงของกู
เฮ้ยเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเออ
อ่ะกิน
อีนั่นก็นั่งรอแดกอย่างเดียวเลย
กิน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 
อ่ะกิน
กินกินกินสิ
กินสิกินเองก็ได้
<laughs>
ต่อไปไป refill เครื่อง
ไปไปไป
generator แล้วก็ไปฟังว่าพ่อพูดอะไรพ่อ ใครเคาะประตูอะใครเคาะประตูข้างนอกอะแล้วมึงดูโปรไฟล์พระพ่อดิ <laughs> พ่อบอกดูทีวีไปก่อนได้เลยเดี๋ยวระหว่างที่พ่อไปข้างนอกหน่อยเฮ้ยใครวะคนแปลกหน้า
ฮะ
<laughs> ไอ้กล้องมันชะเง้อนะแต่อย่าลืมนะว่าคุณต้องเข้านอนเวลา4
เชี่ย
ทุ่มนะไม่งั้นพ่อจะโกรธแล้วนะ
พี่แป้ง
เฮ้ยพ่อไปแล้วไปด้วยพ่อไปด้วยเฮ้ยพ่อล็อกประตูอุ้ยเฮ้ยมาแอบดูพ่อแล้วพ่อทำอะไรอิหลบสิกูเป็นตากล้องกูจะเก็บ
โอ้ เอ้าพ่อล็อกประตู พ่อมันนี่เหี้ย
footage หลบพวกมึงหลบ <laughs> เฮ้ยไปเปิดแอร์ไปเปิดแอร์ไปเปิดแอร์เร็วปิดไฟทั้งหมดในบ้านอ่ะโอ้ยพ่อไม่บอกตั้งแต่แรกว่ากูต้องมาลงไปปิดอีกหมิวนี่มึงเหรอดูนี่ดิ
เฮ้ยไปเปิดแอร์เปิดแอร์เปิดแอร์
ไหน กูวาดเองกูวาดเอง
<laughs>
เฮ้ยรอกูด้วย
มันจะได้เวลานอนแล้ว
ไปแล้วไปแล้วเอ้ยปิดปิดปิดแล้ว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 
เฮ้ย เร็ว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 
แล้ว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 เกียปิดไป
เฮ้ยมานี่มานี่อีกล้องเข้ามาแล้วเรามาคุยเรื่องเตียงกันดีกว่าจะนอนห้องอันไหน
เออได้ได้ได้
เออเลือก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 กูขอมุมนี้กูอยู่ใกล้แอร์
เราจองอันกลาง กู เมื่อ
เอ้ยมึงยังปิดไฟหมดปิดไฟไม่หมดปิดไฟหมด
เหลือลวงไหนอีกวะเอาไปปิดทีวีมึงบ้าไปแล้วหรือเปล่า
เฮ้ย ได้ฟังข่าวฟังข่าว
เฮ้ยฟังข่าวใหม่จาก FBI ระวังชายแปลกหน้าที่ขับมาด้วยรถพอชเขาเ
พ่อยังคุยอยู่
ปอเช่
ป็นเหยื่อผู้ต้องสงสัยในเหตุฆาตกรรมเหรอ ช่วยด้วยใส่ซับให้กูดี <laughs> กูแปลไม่ออก <laughs> เฮ้ยไปเช็คพ่อไปเช็คพ่อมาดึงกล้อง
เอ้ยไปดูพ่อไปดูพ่อ
เฮ้ยเช็คพ่อผ่านเฮ้ยเช็คพ่อผ่านกล้องวงจรได้เว้ย
เราด้วย จริงเหรอเปิดประตูได้ป่ะเฮ้ยล็อกว่ะ
เฮ้ยพ่อเปลี่ยนไปแล้ว
เฮ้ยพ่อเป็นสีแดงเช็คกล้องยังไงไปดูไงดูไงอ่ะ
เฮ้ย เฮียพ่อ เชี่ยชิบหายแล้วมึงชิบหายชิบหายชิบหายแล้ว
เฮ้ย มัน
อุ้ยทำไม
ชิบหายแล้ว
หายไปแล้วทุกคนทุกคนมานอนเร็วทุกคนมานอนคืนอยู่ไหนกันหมด
อุ้ย กลับที่นอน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 ปิดไฟนอนปิดไฟนอน
มือ
เร็วเร็วเร็วเข้าเตียงเข้าเตียงเข้าเตียง
นอนแล้ว
นอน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 
เข้าเตียง
เฮ้ยเหี้ย
ปิด อุ้ยทำไมพ่อหน้าตาเป็นงั้นนะมึงเราต้องมานอนตรงนี้ว่าหมิวจะเห็นชัดเจนเลยอุ้ย tutorial นี่ไงมีแก๊ส4ถัง
tutorial อะไรอะ
กลัวเลยเฮีย
แล้วก็ใช้กล้องวงจรปิดในการที่จะดูเรื่องของรักษานี่ด้วยพลังงานด้วยแล้วก็นอนตอนที่พ่อมากดย่อเพื่อเป็นการเดินให้เงียบที่สุดพ่อจะได้ไม่รู้ตัวแล้วก็อย่าลืมที่จะนอนเพื่อเป็นการเติมพลังงานแล้วก็กินเพื่ออิ่มด้วยเฮ้ยนี่ไง หน้าบ้านเราอันนี้บันไดอันนี้การรถพ่อหลับอยู่พ่อหลับอยู่ข้างล่าง
ไหนดูดิดูดิ แล้วเราต้องทำไงอะ
อุ้ยพ่อตื่นแล้วนอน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 
นอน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 
ตกใจหมด
ไอ้เหี้ยยังดีอยู่ที่แบบมันยังมีให้เตือนก่อนนะเออ
เออโอเคเช็คกล้อง
ไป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 
นั่นไงพ่อกลับไปนอนแล้ว
มึงกูกลัวใครก็ได้กับกู
ไป
ไอ้เหี้ยกู
หน่อย
กล้องไอ้หมิวลงไปดิเดี๋ยวกูดูให้เรื่องอะไรพอนี้พ่อหลับอยู่
กลัว มึงมาหมิว
พ่อหลับอยู่พ่อหลับอยู่สบายใจ
กูโอ๊ยกูหลับลึกโอ๊ยกูฝันโอ๊ยฝันดีจังเลย
มา
เร็ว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 มึงเร็ว
โอ๊ย
เร็ว
เร็ว
มึงบอกว่าอย่าขอ
อุ้ยจะชิบ
บอกว่าอย่า
อ๋อไม่ใช่ refrigerator ไอ้หมิวมึงละ
อ๋อตกใจหมดเออ
ไอ้ควายพวกมึงไม่ใช่ generator
อ๋อ
กูหันไปที่นอนกันเร็วชิบหายเลยเฮ้ยออกซิเจนจะหมดแล้วทุกคน
มึง เลยไปด้วยกัน
ไป
ใครตายใครตายคนนั้นแย่คนนั้นก็
ไอ้เหี้ยเอ้ยนอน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 
เฮ้ยบอกว่าอย่าขอมาลำ
เกือบแล้ว
หมอลำหรือว่า
บอกว่า
ไป
อยาก
อย่า
ว่าอย่า
ออกซิเจนหมด
ขอ
ขอหมอลำ
ออกซิเจนหมดจะตายวันหนึ่งวันหนึ่ง
โอ๊ยพ่อกูบอกกูหมดอารมณ์แล้ว
เอื้อ
กูตาย
กูตาย เหี้ยเอ้ย เอาอีหมิวตาย
ไอ้ ตายคาบันได
จะมีผู้โชคดีหรือเปล่า
พอไปคันที่สองกันหมดเลยมึงงง
เฮ้ยคนนี้มากับเราเปล่าเฮ้ยมากับเรามากับเรา
เฮ้ยมาเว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 ้ยปิดร้าน
ไป ทำอะไรนะเก็บขยะ
คนเราเริ่มต้นด้วย
โอ้ย
ก่อนเก็บขยะก่อน
ความเร็ว
อย่าแย่งขยะกูดิจะเอาไปแดก
อย่า
เฮ้ยกินข้าวก่อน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 
ไปกินข้าวกินข้าวกินปลากินข้าวกินปลา
เย่เย่
อุ้ยเหนื่อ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 ย
อีสมอลคีรานี่ก็แบบรีบรีบทำอ่ะ
เขารู้หน้าที่ว่าเขาทำอาหารได้เหนื่อย
เออเขาจะเซียนก็ได้มองฉันทำไมสมอลคีราเดี๋ยวกูฟาดด้วยเส้นนูดเดิลเนี่ยเลยหนึ่งดอกเนี่ย
朋友是一个坚韧。
นี่ของกู
เฮ้ยเราต้องมาให้ครบก่อนเราต้องมาให้ครบก่อนเราค่อยกินอีนี่โมโหแล้วมึงอะไรกันวะมึงอย่าเพิ่งรีบแดกกันสิ
มีคนแดกของกูมันเป็นของกู มึงจะกินไหมมึงไม่กินกูกินของมึงเอง
กินกิน <laughs>
อ๋อมันทำตุนไว้เปล่ามันทำตุนไว้เปล่า
อ๋อ เอ้ยฉลาดฉลาดเออ
ฉลาดฉลาดเออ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 
เออฉลาดไปทำตุนทำตุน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 
ตุนตุนไว้
ว่าเฮ้ยดีนะไม่งั้นเราคงตายโง่อีกรอบนึงแบบจุมปุ๊กอยู่ในห้องนอนอ่ะช่างพ่อเดี๋ยวกูจะทำอาหารต่อคีราหายไปไหนแล้ววะ
อ่ะคีระออก
ออกไปแล้ว
อ้าวอีคีรามึงทิ้งมึงมาทำอาหารแล้วมึงก็ทิ้งไปเลยเหรอ
มึงรอข้างบนเลยมึงรอข้างบนเลยปล่อยทีวีไปอีก
รอเลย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  อุ้ยตกใจหมด <laughs> กูขอจองเตียงข้างๆกล้องแล้วกันนะกูจะได้แบบคอยเช็คทันทีทันใด
นี่นี่นี่ตรงนี้
ไอ้กูนอนเตียงกาแล้วกันดี
เออ
เฮ้ยนี่ไงพ่อนี่ไงคนแปลกหน้าจริงๆด้วยเอาพ่อ
โอ้ย
เออ
คนแปลกหน้าหายแล้วพ่อหายอุ้ย
เออ ปิดทำเหี้ยอะไรเล่า
นอน นอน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 
โอเคอุ้ยอุ้ยเกือบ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 
sleep เร็วเร็วเร็ว เฮ้ย cooldown แป๊บนึงอุ้ยเกือบนอนไม่ทันเมื่อกี้อุ้ย
โอ้ยเกือบเกือบเกือบ
บอกว่าอย่าขอ
ขอ
ขอ
พวกเรา
หมอลำ
ลำ
บอกว่าอย่าขอหมอลำเมื่อกี้เกือบ
บอกว่าอย่าขอขอลำ
ไปแล้ว
นอนไม่ทันมันติด cooldown ตกใจหมด
เชื่อเอ้ย
พ่อหลับอยู่
มือสั่นแบบสั่นไหนเฮีย
อยากรู้ว่าถ้าตีหนึ่งอะตีหนึ่งพ่อจะตื่นไหมถ้าดูเดี๋ยวถ้าตีหนึ่งพ่อตื่นแสดงว่ามันตื่นทุกชั่วโมงเอาดู
พ่อหลับ
พ่อมึง
ตีหนึ่งก่อน
ทำไมพ่อมึงขยันจังวะไอ้เหี้ย
ตีหนึ่งแล้ว
ไม่วะ
ไม่ตื่นว่ะ อุ้ย generator
อุ้ยไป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 
ไปด้วยกันไปด้วยกันไปด้วยกัน
อ่ะย่อทุกคนเราต้องย่ออ่ะ
ยอดแต่ละคนยอด
มึงอย่าตายนะพี่ หวยเอ้ย
เร็ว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 อย่าปิดดิเฮียปิดจะเฮียอะไรล่ะ
นอนนอนนอน
โอ้โ
มึงอีเหี้ย
โอ้โหเหี้ยเอ้ย
ห โอเคโอเคทุกคนไปลุกเลยอุ้ยไอ้เฮียเฮีย
จะตายจะตาย วิ่ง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 โอ้
ไอ้เฮีย
อุ้ย
อุ้ยไอ้กล้องตาย
มันยากอ่ะ
เอากูตายโอเคเข้าใจแล้วเราต้องไปปั่นไฟตั้งแต่เนิ่นๆเลยเว้ยเราต้องแบบว่าอย่าปล่อยทิ้งไว้นาน
ยังไงวะ
เราลองเข้าห้อง5คนนะผมมีคนแบบอุ้ยอย่างเงี้ย
ลอง5คนไหมทุกคนมานี่เร็วทุกคนทุกคนมานี่เร็วทุกคน
คนมานี่เร็ว
มานี่เร็วมานี่เร็วมานี่เร็วไหนลองเข้าไปดิถ้าเข้าไปเขาจะตามมาปะ
ทุกคน ทุกคน มา
9 8 7ถ้า 3วิออกเลย
ไป แต่กูว่าไม่มาไอ้เหี้ย
โอเคออกยังไม่มีใครเข้ามาเรา
ออกออกออก
เฮ้ยคนนี้เขาไปรถ5ออกไปป่ะไปป่ะไปป่ะ
ไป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 
เนี่ยรถ5รถ5ไปด้วยกันไป
กูอยากรู้ว่าถ้าห้องมันห้าคนแล้วอีกคนที่ห้าแม่งจะนั่งกันตรงไหนบนรถวะ
หลังคาแบบ
เชี่ย มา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 เดี๋ยวกูรออุ่นกับข้าวให้
ช่วยตอบทีว่าเคยเล่นมาแล้วกูจะได้แบบมีคนแบก
ถ้านางตอบว่า first ถ้านางตอบว่า first นะกูไอ้นี่เลยอะช็อกเลย
กูจะบูลลี่มัน
กินกินกินมึงไม่มาแดกกูแดกของมึงกันแล้วนะ
เอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกิน
เออ ทำสำรองไว้
แล้วพอกูพิมพ์ว่าอีแล้วเขากินเลย
ทำตุนไว้ทำตุนไว้
ช่วยอีนั่นน่ะมันคิดว่าให้แดกทั้งหมดนี้ก็แดกหมดนี่เลย
ถ้าหันไปทีคือแบบหมดโต๊ะ
เกลี้ยงไงเหี้ย ชิบหายมันแดกหมด
ใครแดกมีกูเห็นมึงขยับหน้ามิวกูเห็นมึงขยับหน้ากูเห็นมึงขยับหน้ากูเห็นมึงกำลังเลือกจานอีหมิวมึงเลยไม่ใช่อีกายมึงเลยหมิวเนี่ยมึงเห็นว่ากายแล้วมาทำใหม่เนี่ย
เออ
จะทำเพิ่มอีกสักกี่จานนะฮะอีมองอัด กูเห็นแม่งลงไปต้มอีกแล้วไอ้
เย่
โอ้ดึงจาน จานแบบบ้าไปแล้วหรือเปล่า
เราต้องแดกอีกเท่าไหร่อ่ะเราต้องแดกอีกเท่าไหร่กูแดกไม่หมดนี่นี่หมดแล้วหมดแล้วหมดนี่หมดแล้วหมดแล้ว
บ้า อ๋อนี่ไงนี่ไงได้
อ๋อได้เลย
โอเคโอเค
ไอ้เหี้ยหมดตัว กูขับความแดกอีกเท่าไหร่ถึงจะได้อะไร เวียนตัวเหนียวเหนอะตัวหมดเลยพออาบน้ำก่อนนะ
อ๋อต้องไปเช็คประตูหน้าด้วย
ไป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 ใครก็ได้ไปเช็คพ่อหน่อย
อาบ โอ๊ยอาบน้ำ
โอ้ย
ออกไป
ไหนวะ
อีมิวเอาน้ำอยู่อีมิวเอาน้ำอยู่
ไหนขอถือวิสาสะ <laughs> มึงยกถังแก๊สมาเลยเหรอเพื่อนเร็ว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 
เฮ้ยเหี้ยพ่อ
Among Us นอนสิ Among Us นอน Among Us นอนนอนเอออย่าให้ด่า <laughs> แม่งยืนทำไมไม่รู้ใครนี่เผลอกด spacebar นี่มึงตายกูบอกเลยอุ้ย
เฮ้ยพ่อไปแล้วพ่อไปแล้ว
สรุปอันนี้คือเรามาเล่น
อุ้ยอุ้ยมาแล้วมาแล้ว
อุ๊ย
นี่นี่ไง
อ๋อ generator
โอ้ refill ไปไปไปใครก็ได้ไปกับกูหน่อย
ไปไปไป
และอีนี่มันนอนเลยไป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 
ไปไปไป
ย่อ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 อย่าเดินอย่าเดิน
ย่ออีมิวย่อ วิ่ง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  นอนอยู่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 พ่อนอนอยู่พ่อนอนอยู่
นี่เราไม่มีใครบอกกูเลยว่าพ่อแม่งนอนอยู่ด้านทีวี
เออ
กูก็แบบ
แต่ว่าลงไปต้องย่อเนี่ยต้องย่อ
ต้องย่อต้องย่อ
ทุกครั้งเพราะว่าพ่อมันได้ยินเสียง
ไหนมายังมึงตรงกู
โอเคพอสรุปพ่อสรุปเฉย
เออมึงตรงกูบักเว้ยบักเห็นเปอร์เซ็นต์หลอด generator
จริงเหรอ
เฮ้ยเจ๋ง
ตรงนี้ตอนนี้56 53 แล้ว
ไหนไหนบอกด้วย
<laughs> มึงอ่ะมึงมาอ่ะมึงลองนอนแล้วเว้ยแล้วมันจะมีแบบไอ้นี่เว้ยมันจะแบบแล้วมึงหันหน้าตัวดีๆมันจะมีมุมหนึ่งที่จะเห็นแบบหยุดนานๆเลยอะ
ไหนไหนมึง หมิวเช็คแค่หน่อยดิกูไม่ถนัดว่ะกูไม่ชินอะ
โอเคโอเคพ่อหลับแล้วพ่อหลับแล้วพ่อหลับแล้ว
หมิวไปนอนที่เดิมไป
อ๋อเหี้ยกินข้าวตรงนี้ไม่ได้
ใช่มันต้องไปที่โต๊ะก่อนไง
เฮ้ย 19% 16% 16%
ไปไปลงลงลงเดี๋ยวกูดูกล้องให้เอาไอ้เหี้ยอีเอามองดูกล้องอยู่
4%
ไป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 
Generator อุ๊ยอ๋อไม่ใช่ตกใจหมด
อ๋อตกใจหมดเลย
<laughs> ระแวงระแวง Daddy come here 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 นอนนอนนอนโอ้ย Daddy come here
Daddy come here
Daddy come here Daddy come here
Daddy come here
Daddy come here
มึงมาช้าจังวะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้ประตู
อ๋อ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 
หลอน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  หายใจไม่ออกหายใจไม่ออก
ตายกูไม่ไหวแล้ว
กูตายกูตายกูตายมึงตายกันทั้งหมด <laughs> มึงตายกันทั้งหมด
ตายไม่ทันเอือ
กูหาผู้ร่วมอุดมการณ์อีกรอบหนึ่งหาฝรั่งผู้ร่วมอุดมการณ์มาเล่นกับพวกเราอีกรอบหนึ่งอิมพีเรียลเล่นกับเราไหมอิมพีเรียล
โอเคโอเค
กันนะเล่นด้วยกันเถอะ
หรือว่าเฮนรี่เฮนรี่เหรอเฮนรี่เฮนรี่
เล่นทีวันได้ลง YouTube ช่องชื่อดัง300,000 sub เลยนะ
เออนี่ค่ะใครขึ้นรถไปอ่ะเข้าไปดิ
คนไหน
ขึ้นมาขึ้นมาหมิวหมิวมันให้ขึ้นไป
คันนี้ว่าคันที่มีกัน5คนเนอะ
อ๋อ อ๋อคนที่ห้านั่งสามคน
เออห้าคนอ่ะ
เออใช่ใช่
นั่งสามคน
เออนี่
ขึ้นมาละ
นั่งสามคน
ไงมานั่งหลังสามคน let's play
Let's play จ้า
เย้
yeah
เย
สรุปว่ากูเป็นแค่คนโง่ๆเนี่ยแบบ
้
ไปเกาะเขาสาธุขอไอ้สองคนนี้ทำเองทุกอย่างแบบพวกกูแค่แบบเป็นส่วนประกอบให้มันครบ5คนนะ
จีจี <laughs> ทีนี้เราก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรนะผู้ช่วยเหลือและ nice day
สรุปมันพิมพ์ว่าอ๋อเราก็ newbie เหมือนกันนะเพื่อครั้งแรกถามพ่อหน่อยพ่ออย่าออกพ่ออย่าไปฉีกผ้าออก
<laughs> โอ้ชายแปลกหน้าเหรอเออมึงจองใจได้ไปเลยอยู่ของมึงมึงจะดู generator พวกเราให้พวกกู เอลลี่
ว่าอีห่านี่มันจองเตียงกูจริงๆอ๋อมึงนี่เอง
กูไอ้แต่กูมองรูปเอลลี่อยู่
มึงนอนนอนปิดไฟปิดไฟ
ไว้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 เฮ้ยไม่ต้องปิดก็ได้นี่หว่า
รู้หมดเลยเฮ้ยไม่ต้องปิดไม่ต้องปิดไม่ต้องปิดแจ๋วแจ๋วแจ๋วสรุปตายโหงหมดกันเหี้ย
ว้าย ตกใจแล้วจะจุกกระโดดมันจะมาหากูไอ้เหี้ยกูก็สะดุ้งเลยกูทำหน้าที่มอง generator ตอนนี้ไอ้เหี้ย
เออกินเไม่ไปเติม
50 50%นะ 50
generator ไปเติม generator กันไปเติม generator เลย
ทุกคนเงียบเฉยๆพ่อตื่น โอเคนอนแล้ว
44
ไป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 
30เออใครเติมอ่ะ 100% แล้ว
ไม่มีใครอยู่กับกูตรงนี้เลยอะเร็วไปเร็วเดี๋ยวพ่อตื่นเดี๋ยวพ่อตื่น
เป็ด
ไอ้เหี้ยเหี้ยกูก้มลงบันไดแล้วบันไดมันก็ไหลด้วย
เฮ้ย49%นะ
ต้องเติมระยะระยะ
1%โอ้ย
มีไม่ใจเย็นไม่ใจเย็น
อันนี้เติมแล้ว
เอาเติมแล้ว
โอ้ยมี
เติมแล้ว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 
คนเติมมีคนเติมมีคนเติมมีคนเติมอุ้ยเหี้ยเหี้ย
อุ้ยบูมอีบูมจะตายแล้ววะอีบูมจะตายแล้ววะใครเปิดไฟไว้
ตายเหี้ย ตายตายกูมันตายเหี้ยเดี๋ยวนะรอ
เฮ้ย นอนนอน
อีหมิว
พอมาเช็ครอบสองไอ้เหี้ยแสดงว่าตอนที่แบบยังไม่จบเพลงอะห้ามลุก โอเค
โอเคโอเคอ๋อ
อ่ะ
ลุกได้แล้ว
เวลากดย่อมันคือย่อเลยใช่ไหม
มันย่อเลยมันย่อเลยกดทีเดียวย่อเลย
ใช่ใช่ใช่
ทำไมต้องลงบ้านก็บ้านกู
ไม่นะบูม
ต้องลงอย่างนี้
<laughs> เอ้าเดินได้เลยเหรอ อ๋อแต่อย่าวิ่ง กินด้วยหลบชามเดียวพอ
เฮ้ย
ทำไงดีทำไงดี
กูย่อกูย่อกูย่อพ่อไม่เห็นกู เฮ้ยพ่อมันเห็นกู
ไม
อ้ายเฮ้
่
ย
เฮ้ยมึงกูรอด
มันรอดเหรอ
มึงรอดได้ยังไงอุ้ย
เฮ้ยมึงรอดได้ไงอ่ะ
เจี๊ยเจ๋งว่ะ อีพีเรียกออกตายห่าไปตั้งนาน
เฮีย พี่หมิวมึงหมิวพ่อมันรอมึงอยู่อะ <laughs> พ่อมึงรอ
จริงป่ะ
เออ
ไม่เออตบตาม
มัน ตรงโต๊ะกินข้าวอ่ะ
เว้ย
เฮียแล้วมึง เดี๋ยวก่อนกูขอดูมุมพ่อนะโอ้โหรอเลยจัดรอเลยเฮียแล้วมึงแงะอีกสักรอบอีกสักรอบอีกสักรอบ
รอเลย อีกสักรอบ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  ไม่นะหมิวมึงตาย เฮ้ย
เฮีย
มึงตาย
No สำหรับนี้นะคะเราให้คะแนนเลยที่ ไม่ขออีกรอบขออีกรอบขอพร้อมกันขอพร้อมกันสำหรับแบบนี้นะคะเราให้คะแนนเลยที่
มัน
ไปเลยจิ๊บหายเจอกันกดไลค์ด้วย